สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลมาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลอยู่ สองคณาจารย์นะครับที่ได้ จากการที่ไปเดินสนามมานะครับก็นำมาให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับ เอาละครับไปอันแรกเลยนะครับอันแรกเลยนะครับอันแรกเลยนี่คือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โชติธรรมทโลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ ออกปี19นะครับนี่ เหรียญค่อนข้างที่กระทัดรัดนะครับบ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยเกินไปกำลังพอดีนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โชตินะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โชตินี่นะครับมีเสริมนะครับเสริมนี่จะเป็นเหรียญล้อนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เป็นเหรียญปั๊มเพราะฉะนั้นผิวจะต้องเรียบตึงบ่มีหลุมบ่มี รอยรูเข็มนะครับเกิดจากการรอนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นเสริมนะครับสร้างโดยคณะศิษย์ผู้ศรัทธาหลวงปู่ขออนุญาต หลวงปู่แล้วก็ให้ลูกศิษย์ หลวงปู่ปลุกเสกให้คือหลวงปู่สมกวิสโลนะครับวัดป่าพิสารสุทธาวาสนะครับซึ่งเป็นพระเกจิคณาจารย์ อีกรูปหนึ่งนะครับที่ นักสะสมพระเครื่องสายนี้ให้ความเคารพรักนับถือหลวงปู่เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งหลวงปู่สมนี่เพิ่น ได้ร่ำเรียนวิชาแล้วก็อยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่โชติจนหลวงปู่โชติมรณภาพนะครับ แล้วเพิ่นก็ได้แยกตัวออกมา ตั้งหลักปักฐานของเพิ่นอยู่ วัดป่าพิสารนะครับ อันนี้คือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โชตินะครับ เหรียญรุ่นเสริมหลวงปู่เนี่ยเป็นเหรียญรอนะครับเป็นเหรียญรอออกแล้วเล่าปี53นี่แหละครับจำนวนการจัดสร้างผมบ่ทราบจำนวนนะครับนะแต่ได้ขอ อนุญาต หลวงปู่สม ให้เป็นคนปลุกเสกให้นะครับ บางคนก็ว่าไปเห็นเหรียญนั่นก็สิว่าเหรียญเก๋ว่าแม่นที่ครับเป็นเหรียญแท้นะครับเป็นเหรียญแท้ มีกล่องมีหยังยืนยันชัดเจนนะครับอ่ะเอาเบิ่งรายละเอียด เหรียญนี้ผ่านการสภาพใส่มาแน่นะครับค่อนข้างที่จะผิวคลาสสิกนะครับผิวหิ่งวินเทจแหละนะครับ เขาจะเบิ่งบ่ ฐานผาอาสนะหลวงปู่บ่ผาอาสนะหลวงปู่ว่าเม็ดกลมๆจะเด้งคมชัดนะครับ จะเด้งคมชัดนะครับ เส้นก็ขึ้นมาเป็นร่อนเป็นร่อนเลยเม็ดตุ่มเนี่ยก็ขึ้นมานุ่นๆนะครับ เบื้องลักษณะนี้นะครับ เพราะพระแท้ด้วยความว่าผ่านการใส่มาหรือเก็บเก่าเก็บรักษาบ่ดีผิวเปิดผิวยังกะ ยังมีความคมยังมีความ เด่งของเอกลักษณ์อยู่นะครับบ่ว่าจะเป็นพวกตัวหนังสือพวกจีวรเม็ดประคำ รูปองค์หน้าตาหลวงปู่นะครับยังมีความสมบูรณ์เด่งสวยคมชัดอยู่นะครับนะ ค่อนข้างหายากนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่โชติค่อนข้างหายากครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังนี่เป็นเจดีย์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์แล้วมีอักขระขอมนะครับ อักขระล้อมรอบนะครับ ค่อนข้างสวยงาม ส่วนด้านข้างนี่เบิ่งไปแล้วนะครับพอเหรียญผ่านการใช้มากกะสิบ่ค่อยเห็นปานใดแต่ลักษณะการตัดของพระยุคนี้นะครับลักษณะการตัดของพระยุคนี้จะเป็นการตัดฉีกขาด ตัดกินครึ่งหนึ่งฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับ <coughs> นี่ตัดมีรอยฟันตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับก็อยู่ประมาณ50อยู่ประมาณ 40-50 นะครับคือกิน50แล้วก็ฉีกขาดออกไป 40% นะครับ นี่คือหลวงปู่โชติครับ ค่านิยมการเล่นหาแต่สภาพสวยๆร่มดำเต็มๆนะครับเหรียญรุ่นนี้มีเนื้อหาเดียวคือ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงก็จะแบ่งเป็นทองแดง ร่มดำแล้วก็ทองแดง กะไหลทองนะครับ กะไหลเงินก็เคยเห็นนะครับกะไหลเงินเคยเห็นแต่ค่อนข้างหายากเป็นชุดพิเศษนะครับนะส่วนมากจะเป็นทองแดงร่มดำนะครับ แต่ ร่มดำนี่ส่วนหน่อยก็อาจจะเห็นสวยๆ ค่อนข้างที่จะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้เป็นเหรียญเปิดนะครับจะเห็นเป็นทองแดงเปื่อยๆแบบนี้สลายนะครับ ลักษณะนี้เด้อ หลวงปู่โชติธรรมทโลครับเหรียญรุ่นแรกครับ โอ้ย การเล่นหากะอยู่ เล่าๆสวยๆกะอยู่หลักพันกลางๆขึ้นไปนะครับนะฮะ 6-7 พัน 8,000แล้วแต่นะครับแต่สภาพนี้ก็ อยู่หลักพันต้นๆนะครับ 2-3 พันนะครับ เหรียญค่อนข้างหายากนะ หลวงปู่โชตินี่ก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับพระเครื่องสายหลวงพ่อพิบูลนะครับ หนึ่งในของหายากแล้วก็ วัตถุมงคลทุกอย่างของหลวงพ่อพิบูลที่หลวงปู่โชติได้รับการ ปลุกเสกนะครับนะ ก็มีอิทธิปาฏิหาริย์เรื่องแคล้วคลาดเรื่องคงกระพันสูงนะครับสำหรับพระเครื่องสายนี้นะครับผม เอาตอบเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนไปนะครับอันนี้ก็เป็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับเป็นพระผงหลวงปู่พระนาให้นะครับ หลวงปู่พระนาให้ อันนี้เป็นรุ่น2นะครับนี่ออกปี39นะครับเป็น อีกรุ่นหนึ่งที่หลวงปู่โชติได้ปลุกเสกไปนะครับด้านหลังมีพศชัดเจนนะครับ อันนี้มาพร้อมกล้องเลยนะครับนี่มาพร้อมกล้องเลย สภาพก็สวยๆทุกองค์ขาวๆจั๊วะเลยนะครับนะขาวจั๊วะทุกองค์ บ่ผ่านการใส่เลยนะขาบฝุ่นขาบแป้งนะครับ มวลสารเข้มข้นบ่นะครับ อาจจะดูเป็นไม่ใหม่แน่นะครับแต่อันพระองค์นี้ออกปี39หลวงปู่โชติปลุกเสกต้องถือว่าเป็นพระรุ่นสุดท้ายนะครับเป็นพระรุ่นสุดท้าย ของหลวงปู่เลยนะครับเพราะว่าหลวงปู่โชตินี่เสียต้นปี40นะครับ หลวงปู่โชติเสียต้นปี40นะครับเหรียญนี้ก็ต้นปี39นะครับ หลวงปู่โชติก็ปลุกเสก ถ้าผู้ใดหาหลวงปู่พระนาให้รุ่นแรกบ่ได้เพราะว่ามูลค่าสูงนะครับสวยๆกับพันกลางขึ้นไปถึงหมื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่น2อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ราคาย่อมเย่านะครับ อยู่หลักร้อยต้นๆนะครับถ้าในกล่องแบบนี้ก็อยู่หลัก 400-500นะครับถ้าบ่มีกล่องก็อยู่ประมาณสัก 100 200 300แล้วแต่สภาพความสวยนะครับนะ อันนี้ก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำเรื่องของพุทธคุณนะครับ บ่ว่าค่านิยมจะสูงหรือต่ำ ใส่ได้คือกันหมดเพราะว่าเกิดจากการปลุกเสกของคนคนเดียวนะครับคาถาที่ใส่ปลุกเสกกับคาถาบทเดียวกันนะครับแค่จมคาถาคนละวาระแค่นั้นเองแล้วก็เป็นค่านิยมของนักเรียนนักสะสมซื่อๆครับแต่สำหรับคนที่จะหาไว้ใส่นะครับ พยายามนะครับเบิ่ง มีรุ่น1มีรุ่น2รุ่น3รุ่น4อย่างมันก็ต้องมีราคาที่ถูกลงไปให้เฮาได้ หยิบจับเลือกใส่สอยกันนะครับสำหรับวัตถุมงคลอยากจะได้ มาไว้ติดตัวป้องกันภัยก็ดีหมดนะครับบ่ว่าจะ รุ่นแรกหรือรุ่นสุดท้ายนะครับขอให้ เจตนาการสร้างดีปลุกเสก จากเกจิคณาจารย์ที่เฮาเคารพรักศรัทธานะครับก็เป็นมงคลแหละครับ อ้าวต่อไปนะครับต่อไป ขึ้นเหนือในบัดนี้ นะครับต่อไปเป็นเหรียญสร้างโบสถ์หลวงปู่แหวนนะครับเป็นเหรียญสร้างโบสถ์หลวงปู่แหวนนะครับ อันนี้ออกปี19ครับ จำนวนการจัดสร้างนี่ค่อนข้างหลายพอสมควรมีให้หมุนเวียนนะครับได้เล่นหากันได้หยิบจับซื้อสอยกันนะครับ เป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งที่บอกว่ายอดประสบการณ์ของหลวงปู่แหวนเลยนะครับอันนี้คือเหรียญสร้างโบสถ์ปี19นะครับยอดประสบการณ์เลยนะครับ เรื่องของแคล้วคลาดนะครับส่วนมากเขาจะเห็นเหรียญรุ่นนี้ ห้อยอยู่ตามหน้ารถนะครับห้อยอยู่ตามหน้ารถ นะครับเพราะว่าเหรียญได้รับการแจกจากสมัยนั้นนะครับคนก็จะไปติดไว้รถ ไปห้อยไว้หน้ารถไปห้อยไว้ข้อรถมอเตอร์ไซค์3ล้อแน่นะครับนะหรือว่าให้เด็ก ห้อยแน่นะครับเหรียญนี้ประสบการณ์ทั้งด้านแคล้วคลาดสูงครับบ่ว่าจะหมากัดเรื่องของการเดินทางนะครับปลอดภัยหายห่วงครับสำหรับเหรียญ สร้างโบสถ์หลวงปู่แหวนนี่นะครับจำนวนการจัดสร้างก็ราวๆ 100,000 เหรียญสำหรับเนื้อทองแดงรมดำนะครับจะมีอยู่ 2-3 เนื้อนะครับนี่ทองแดงรมดำ เนื้ออัปปะกาเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองแดงกระไรเงินกระไรทองก็มีนะครับนะ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลหนึ่งที่อยากแนะนำ การเล่นหากะซื้อง่ายขายคล่องครับหมุนเวียนกันอยู่หลักร้อยต้นๆ 300-400 ในสภาพสวยๆสำหรับเนื้อทองแดงนะครับนะ แต่ของเกระบาดคักต้องจำไว้ให้ดีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ของเกจะเป็นการแกะบล็อกไม้ขึ้นมาทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นพยายามจำอารมณ์สีหน้าและก็รายละเอียดนะ ดีๆนะครับ ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆนะให้ฟังเบิ่ง คำว่า2519นะเขาจะเห็นหางเลขเก้าวะ หางเลขเก้าจะไป อยู่ใกล้ๆหรือ ชิดติดกับ ไม้จัตวานะครับเห็นบ่คำว่าวัดดอยแม่ปังหางเลขเก้าจะไปยุ่งสัตว์นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับค่อยหยิบจับมาซองนะครับนะ แล้วก็จะมีเส้น กั้นขอบนะครับเส้นขอบกั้นนี้ตรงนี้นะครับนะระวังโตเหรียญกับหูเหรียญนะครับนะ เห็นบ่ระวังโตเหรียญกับหูเหรียญจะนุ่นๆแบบนี้นะครับนะพยายามจดจำลักษณะการตัดให้ดี นะครับแล้วก็อักขระ ตัวหนังสือต่างๆนะครับ เบิ่งเลขเก้าครับนั่นนะครับเด้อเบิ่งง่ายๆนะครับ ต้องเป็นลักษณะนี้ เขาหยิบจับมาส่องนะครับ แล้วก็เบิ่งอารมณ์ของสีหน้า พยายามจำอารมณ์ของสีหน้าหลวงปู่ให้ได้นะครับ เพราะว่าเหรียญเก๊บ่แม่นเหรียญลอกนะครับ เป็นเหรียญแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นอารมณ์หน้าของหลวงปู่ ลักษณะใบหน้าของหลวงปู่จะเปลี่ยนนะครับ แค่เฮาจำตรงนี้ได้ก็ถือว่ารอดแล้วนะครับนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นอีกอันหนึ่งของหลวงปู่แหวน ซึ่งบอกว่าเป็นพระที่ลึกลับนะครับนะ เล่นกันในสายแบบมีหลักฐานข้อมูลชัดเจนนะครับนะ พระจั่งซี้ล่ะที่เฮาจะได้หลุดจากตามสนามตามกองทั่วไปนะครับ อันนี้คือพระปิดตาทวีทรัพย์หลวงปู่แหวนออกปี 19 นะครับ เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับนะ บางองค์จะน้ำมันใสเลยนะครับ บางองค์จะมีคราบแป้งแบบนี้นะครับนะ มวลสารจะค่อนข้างเข้มข้น โดยเบิ่งเห็นบ่นี่ มีหลากหลายนะครับ ถ้าส่องดีๆ มวลสารจะเข้มข้นนะครับ เป็นพระผงปิดตา พิมพ์ปิดตาอยู่ในพิมพ์ใบโพธิ์นะครับ เห็นบ่ เขาจะเห็นว่าเป็นรอยหยักของใบโพธิ์ข้างๆนะครับนะ อันนี้ออกวัดชัยสถานปี 19 นะครับ หลวงปู่แหวนปลุกเสกนะครับนะ หลวงปู่โตะปลุกเสก หลวงปู่คงวัดวังสรรพรสปลุกเสก หลวงปู่สม ครูบาสมวัดโป่งกาวนะครับ ปลุกเสกนะครับนะ อันนี้ แล้วก็มีพระเกจิคณาจารย์ทางสายเหนืออีกหลายรูปนะครับ ที่เข้าพิธีปลุกเสกในพระปิดตารุ่นนี้นะครับ การเล่นหากะอยู่หลักร้อยกลางๆนะครับ สวยๆพร้อมกล่องก็อยู่ 600-700 นะครับ ถ้าสวยๆบ่มีกล่องก็อยู่หลักร้อยกลางๆ 400-500 ประมาณนี้นะครับนะ พระจั่งซี้เฮาจะเคลียร์ได้หลุดได้กองนะครับ เป็นเรื่องปกติบ่แปลก ถ้าเฮาจำพิมพ์จำลักษณะขององค์พระได้ว่าปิดตาแบบนี้ของที่ใดนะครับนะ ของที่ใดออกหลวงพ่อใด หลวงพ่อใดปลุกเสก ถ้าเฮาจำได้นะ เฮาก็สิต้องบอกว่าเล่นพระชนะไปเกินครึ่งแล้วนะครับนะ บางคนถ้าเห็นพระบ่มีเอกลักษณ์ บ่ได้มีอิหยังจั่งซี้ก็บ่ค่อยอยากจะสนใจ อันที่จริง อันนี้คือสำหรับพระ สำหรับนักเล่นพระตลาดล่างหรือภูธรนี่นะครับนะ หมายถึงว่าบ่ได้ดูถูกกันนี่ครับนะ บ่ได้ดูถูกกันนี่ คำว่าตลาดล่าง หมายถึงว่าเป็นตลาดอีกแบบหนึ่ง คือเขาไว้ใส่ในสมัยเก่า คือมันจะมีสนามพระขึ้นห้างบ่ล่ะ อันอยู่ทางล่างก็สิเป็น อยู่ชั้นล่างก็สิเป็นพระสนามทั่วไปจั่งซี้นะครับ พระภูธรจั่งซี้ เขาใส่กันในตลาดล่างตลาดบนนะครับเนาะ บนห้างกับข้างล่างห้างแค่นั้นเองนะครับ เป็นการเปรียบเทียบเคียงกันนะครับ ส่วนไปเขาเอิ้นว่าตลาดภูธรนั่นแหละนะครับ นะ คือตลาดอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้คือปิดตาทวีทรัพย์หลวงปู่แหวนนะครับนี่ กล้องผมบ่ค่อยชัด บ่ค่อยซูมเนาะ ต้องบอกว่าจับอารมณ์กล้องมันยังบ่ทันได้นะครับ ขนาดซื้อมาโดนเลยที่โทรศัพท์นี่ ซื้อมาตั้งเป็นปีแล้วยังจับอารมณ์กล้องบ่ทันได้อยู่นะครับ อ่ะ นี่คือปิดตาทวีทรัพย์หลวงปู่แหวนออกปี 19 ครับ พระค่อนข้างหายากครับ จำนวนก็จะสร้างหน่อย ค่อนข้างหายากนะครับ ผู้ใดไปเห็นไปเคลียร์ตามกล่อง พยายามจดจำลักษณะขององค์พระ เนื้อหา สีสันวรรณะไว้ให้ดีนะครับ มื้อหนึ่งเฮาอาจไปฟลุกเคลียร์ได้ 50 บาทก็ได้ สามองค์ 100 ก็ได้นะครับนะ ขายก็ขายได้หลายร้อย มันก็เป็นกำไรชีวิต เป็นกำไรในการเดินทางของวงการนี้แล้วนะครับนะ อันนี้ก็มาแนะนำกัน เอาละครับ มื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับมื้อหน้านะครับ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลดีๆแบบนี้จากทางช่องนักเลงพระท้องถิ่นเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งพร้อมนะ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัปโหลดลงไปนะครับ จะได้รับรู้รับทราบกันทันทีเมื่อมีการอัปโหลดคลิปนะครับ ผู้ใดมีหยังอยากสอบถามหยังเป็นการส่วนตัว หรืออยากสอบถามแบบในภาพรวมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเด้อ ถ้าส่วนตัวก็มีช่องทางการติดต่อของทางช่องอยู่ใต้คำอธิบายของคลิปคือกันครับ บ่ว่าจะเป็น Facebook LINE เบอร์โทรก็มีนะครับนะ โทรมาคุย โทรมาสอบถามกันได้นะครับนะ แต่อย่าโทรมาเซอราคาเด้อนะครับ โอ้ โดนหลายครับ แต่โทรมาขายก็มาขาย โทรมาเซอราคาก็บ่ค่อยอยากนั่นเหมือนกันครับ บางทีบอกราคาไปก็บ่ขาย ให้ราคาไปก็บ่ขายนะครับ หรือว่าอันที่จริงมันก็แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวก แต่บางอย่างเนี่ย มันจะบอกว่าให้เบิ่งให้ชมก็บ่มีปัญหานะ แต่อย่าบอกว่าขายแล้วบ่ขาย โอ้ อันนี้เสียความรู้สึกนะครับนะ ให้ชมก็พอนะครับ ก็พยายามทำความเข้าใจอยู่เนาะ ให้ทำความเข้าใจกันแน่ แต่ส่งมาก็ โอ้ อ้ายเบิ่งนี่แน่ ผมเบิ่งคลิปแล้วบ่ทันมั่นใจ อยากให้ผมตอกย้ำอีกหน่อยนึงว่ามันแท้หรือมันเก๊ มีทริคเล็กๆน้อยๆแบบใด ถ้าเบิ่งคลิปแล้วบ่เข้าใจก็ยินดีเช่นกันครับ เรื่องของเครดิตบ่ต้องห่วงครับ ช่องทางการติดต่อของผมเปิดเผย บ่ว่าจะเป็น Facebook LINE นะครับ เปิดเผยตัวตนนะครับ บ่ได้มาปิดบังแอบอ้าง แค่มีช่อง YouTube ที่อัปโหลดคลิปลงทุกๆเดือนทุกๆอาทิตย์นี้ก็ถือว่ายืนยันตัวตนแล้วเนาะ บ่ต้องห่วง บ่ต้องย้านว่าสิโกงครับ บ่ต้องห่วง บ่ต้องย้านว่าสิโกงกันนะครับนะ ชีวิตใช้แบบเปิดเผยขนาดนี้นะครับนะ บางอย่างก็ต้องเข้าใจกันนะครับนะ เอาละครับ มื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม